สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตากับพามาชมต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่มีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย มีดอกสีม่วงแบบนี้นี่เหมือนดอกกระเจียวเลยนะเพิ่นว่า <laughs> หลายคนบอกว่า นี่คือดอกกระเจียวใหญ่ แต่เขามีชื่อของเขาได้พี่น้องเอ้ยเออเขามีชื่อของเขา เขามีชื่อว่า ดอกบัวสวรรค์นี่แหละนี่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 เออเป็นบัวดินบัวสวรรค์ อ่าคนตั้งชื่ออยากคนจักคนตั้งชื่อเด้เนาะท่านผู้ชมเนาะ แม่นไผคือตั้งชื่อม่วนแท้ดอกบัวสวรรค์ปาทิโท ดอกบัวดอกนี้เอามาจากสวรรค์เชียวหรือหรือว่าเป็นต้นดอกบัวที่อยู่บนสวรรค์คนถึงตั้งชื่อ หรือว่าคุณตาวิถีไทย มั่วแล้วมั่วแล้วเพื่อนว่า <laughs> นี่ไม่ใช่ดอกบัวสวรรค์ที่คุณตาพูดหรอกเพื่อนว่าเออ มันเป็นดอกกระเจียวพันธุ์ใหญ่เฉยๆเพิ่นว่าอืมเอา ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้ต้นนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะก็มาแชร์ประสบการณ์กัน คุณตาวิถีไทยกับโบมีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับต้นไม้มากนักอาจจะพูดผิด หรือไปฟังเขาพูดมาแล้วก็เล่าต่อแล้วก็พูดเล่าต่อในสิ่งที่มันผิดๆไปเรื่อยๆก็วานปราดท่านผู้รู้เนาะที่มีข้อมูลเกี่ยวกับต้นดอกไม้ดอกนี้นี่นี่ต้นนี้นี่ ที่คุณตาเซิร์ชเข้าไปนี่เขาเรียกว่าบอกดอกบัวสวรรค์เพิ่นว่า <laughs> หรือกระเจียวใหญ่นี่แหละ อ่าดอกกระเจียวบ้านเฮานี่ว่าง่ายๆไปอืม มันออกดอกได้นานหลายอาทิตย์นะท่านผู้ชมเอ้ยดอกนี่อยู่หลายอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งผ่านไปอาทิตย์ที่สองก็ยังอยู่เนาะแต่สิค่อยๆร่วงโรยไปเสร็จแล้วพอถึงฤดูกาลเขาก็จะเริ่มออกดอกใหม่แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาออกมาแตกหน่อออกมาเนี่ยนี่คุณตาวิถีไทยก็สิแยก นะเอาไปขายแบบนี้ อ่าบางคนทัก เข้ามาในอ่ากล่องข้อความ บอกว่าคุณตาวิถีไทยมีจำหน่ายไหมเพิ่นว่าส่งมาให้หน่อยเพิ่นว่า <laughs> ค่าต้นไม้ผัดถือก็ฮอดค่าส่งเนาะท่านผู้ชมค่าส่งผัดเป็นร้อย <laughs> ค่าต้นไม้ผัดบกกี่บาทเอ้าก็แล้วแต่ ต้นดอกบัวสวรรค์ขออนุญาตเรียกต้นดอกบัวสวรรค์ก็แล้วกันเนาะสิผิดสิถูกก็ขออภัยสำหรับท่านผู้รู้เนาะ ต้นนี้เป็นต้นไม้มงคลไหมโดยชื่อแล้วเป็นต้นไม้มงคล เพราะเขามีชื่อว่าดอกบัวสวรรค์เห็นไหมอ่าหรือกระเจียวใหญ่ เวลาที่ปลูกไว้นี่ทำให้ บริเวณแถวนั้นรู้สึกว่ามีพลังนะมีพลังของสวรรค์เพราะเป็นดอกไม้ของสวรรค์เด้อ่าเป็นดอกบัวของสวรรค์ คล้ายๆกับเราอยู่ในแดนของสวรรค์เอาแล้วคุณตาวิถีไทยจินตนาการไปแล้วเพิ่นว่า <laughs> เออ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆต้นงิ้วหนามหลายหลายคนหลายคนยังหลายเฮือนยังมีต้นงิ้วหนามอยู่ยังมีอยู่บ่เออบางคนตัดทิ่ม ต้นงิ้วหนามเป็นสัญลักษณ์ของนรก ที่เฮาเห็นภาพนรกที่กระเจ้าเขียนอยู่ในผ้าในในจิตรกรรมฝาผนังศิลปินที่ไปวาดไว้ตามโบสถ์ตามวัดต่างๆนรกจะมีต้นงิ้วหนามเห็นบ่อ่านั่นคือตัวแทนของนรกต้นงิ้วหนาม คนสิบ่ค่อยปลูกในเฮือนในซานสิไปปลูกไว้ในป่าสักซิดไปป่าสุสานพู้นละว่าง่ายๆไปมันขึ้นเอง แต่ดอกต้นกระเจียวอ่าใหญ่หรือต้นดอกบัวสวรรค์นี่ ก็ต้องมีชื่อที่เป็นมงคลแน่นอนเหมือนต้นไม้ที่อยู่บนสวรรค์ เห็นบอกเหมือนเราอยู่ไกลๆว่าอยู่ในแดนของสวงสวรรค์เพราะเป็นต้นไม้แห่งสวงสวรรค์ ดอกบัวสวรรค์เห็นบอกอืม ไปแล้วคุณตาวิถีไทยเพื่อนว่า <laughs> อย่างไรก็แล้วแต่เนาะก็ขออภัย ในที่นี้ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและกับโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ อ่า ต้นดอกบัวสวรรค์นี้นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้อ่า คำว่าฟอกอากาศนี่หมายถึงอะไรหมายถึงว่าต้นนี้ เป็นต้นไม้ที่คลายออกซิเจนออกนะอาจจะเป็นทางดอกบ้างทางใบบ้างเนาะคลายออกซิเจนออกแล้วทีนี้นะอืมคนที่อยู่ใกล้ๆต้นไม้นี่ก็จะได้รับออกซิเจนนะสูดออกซิเจนเข้ามาทำให้รู้สึกสดชื่นเห็นบอกอ่าปรับบรรยากาศก็เรียกว่านักจัดสวนจัดอะไรนี่เสียเอาไปปลูกไว้นะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่มต้นบัวสวรรค์กลุ่มต้นเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในเป็นไม้พวกไม้ฟอกอากาศเนี่ยเออไม้ปรับอากาศว่าง่ายๆไปอ่าประการที่สามเป็นต้นไม้ประดับสวยงามเวลาที่ดอกบัวสวรรค์นี้ออกมาแล้วมันงามเห็นเบาะใบของพวกเขาเนี่ยเห็นไหม มีความงามเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง พอเป็นช่อกลีบขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จะมีดอกเล็กๆแซมขึ้นมาตรงข้างอีกนะท่านผู้ชมเอ้ยเห็นบ่นี่ เป็นดอกสีม่วงออกมาด้านข้างอีกอันนี้สีชมพู เป็นกลีบดอกบัวคล้ายๆดอกบัวไว้ง่ายๆไป เป็นไม้ดอกไม้ประดับสวยงามนักจัดสวนนี่บ่ควรพลาดที่สิปลูกต้นดอกบัวสวรรค์ไว้บ่มุมไหนก็มุมนึง อาจจะเป็นโรงแรมปลูกในกระถางนะกระถางพัดกระถางมังกรพร้อมไหนนะปลูกไว้ หน้าห้างทองอ่าหน้าหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านขายส้มตำหน้าเฮือนหน้าซานปลูกไว้ต้นไม้คล้ายๆกับว่าบ้านหลังนั้นอยู่ในดินแดนของสวรรค์เพราะมีดอกบัวสวรรค์อยู่ด้านหน้าบ้านเห็นไหมเออ คุณตาวิถีไทยกับสิสมมุติเอาแบบนี้ล่ะ <laughs> แต่ถ้าต้นแต่ถ้ามีต้นงิ้วหนามนี่ตัดทิ่มนะตัดทิ่มแต่เก่าเฮาบ่ฮู้เนาะ ขึ้นเต็มนำนั่นนี่นี่นั่นสมัยตะเก่าตะกี้เออปลูกเอาแตะมากมันมาเฮ็ดเอางิ้วเอานวลงิ้วนะมาเฮ็ดหมอนเออบ่ฮู้แล้วพอมารู้ว่ามีคนเขียนว่าต้นงิ้วนี่งิ้วหนามนี่มันเป็นต้นงิ้วที่อยู่ในนรกคนก็สิตัดทิ่มบาดนี้เออ <laughs> เออจักมันอยู่บ่อยู่ไปบาปมันเนาะไปตัดทิ่ม อ่าเอาละ ประการต่อมา ต้นดอกบัวสวรรค์นี้ยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้นะ คุณครูเอาต้นดอกบัวสวรรค์อันนี้เข้ามาในห้องเรียน ในชั่วโมงศิลปะ นักเรียนมักขนาดนะคุณครูครับนี่คือต้นอะไร คุณครูขานี่คือต้นอะไรคะทำไมมันสวยจังเลยเพิ่นว่านักเรียนก็ดีถาม คุณครูก็ตอบว่านี่คือต้นดอกบัวสวรรค์ นักเรียนวันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นกระเจียวใหญ่หรือดอกบัวสวรรค์นี่แหละโอ้นักเรียนชอบมากสีสัน เอาละหนึ่งหนึ่งชั่วโมงถัดจากนี้ไปพวกเธอลงมือเลยนะ อ่าตัวไหนที่ไม่เข้าใจถามครูเด็กชายวิถีไทยที่บ้านมีหรือเปล่าต้นนี้ว่าเด็กชายวิถีไทยอยู่ทางหลังห้องพวกนะ มีครับคุณครูครับ คุณตาผมปลูกไว้ฮะปฏิโท แสดงว่าคุณตาเด็กชายวิถีไทยนี่ได้รับมรดกตกทอดเรื่องต้นไม้มงคลมาตั้งแต่สมัยเจ้าคุณปู่นะคุณปู่คุณย่าเพิ่นปลูกไว้เลย ก็เลยสืบทอดมารับมรดกต้นไม้มา <laughs> <laughs> เออ นอกจากนั้นในระดับมหาลัยในระดับมหาลัยนี่อาจารย์หรือด็อกเตอร์ที่สอนอยู่ในมหาลัยก็จะให้นักศึกษานี่ไปสืบค้นข้อมูลอันนี้แต่ในระดับมหาลัยนี่ต้องต้องขึ้นมาในระดับการวิเคราะห์วิจัยการศึกษาการค้นคว้าการรวบรวมข้อมูลการทดลองนะการเพาะปลูกการขยายพันธุ์การแยกต้นแบบนี้เป็นต้นการใช้ดินปลูกอะไรต่างๆในระดับที่สูงขึ้นมาก็ต้องใช้วิ ในระดับที่ละเอียดขึ้นมาอีกเนาะการขยายพันธุ์การรวบรวมสายพันธุ์ต่างๆอืม เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วอาจารย์ก็บอกว่าให้พวกเธอโหลดลงใน YouTube Facebook Instagram Page ทีนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเหล่านี้ก็ทักเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยนะเพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ หลายคน ไปสร้างสถานที่เป็นโดมเป็นอาคารเป็นอย่างแล้วก็ เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายนะ เป็นรายได้เป็นอาชีพหลัก บางคนเห็นเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะทำงานประจำ เวลาว่างมาเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดมาก็ปลูกต้นดอกบัวสวรรค์อันนี้เอาไปขายตามตลาดนัดหรือขายทางออนไลน์ก็ได้นะได้เงินสร้างรายได้เสริมด้วย และต่อมา ต้นดอกบัวสวรรค์นี้ยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณหลายๆคนเวลาไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ ไปเยี่ยมคุณตาคุณยายมีต้นดอกบัวสวรรค์อันนี้ติดไม้ติดมือไปนะ บอกว่าคุณยายครับ ผมเห็นอยู่ในตลาดต้นนี้มันสวยมาก เขาเรียกว่าดอกบัวสวรรค์ อืมคุณยาย ชอบไหมครับเพิ่นว่าหลานเพิ่นซื้อมาฝากคุณยายนะ ต้นดอกบัวสวรรค์เป็นต้นไม้ แห่ง ความเป็นมงคลฟังแต่ชื่อเพิ่นว่าเออยายเรา ต้นดอกบัวสวรรค์คล้ายๆกับเราอยู่บนสวรรค์นั่นแหละหลานเอ้ยขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่ซื้อมาฝากยาย จริงๆแล้วพวกเธอมาเยี่ยมยายเฉยๆก็ได้ไม่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาแค่นี้ยายก็ดีใจแล้วล่ะ แต่อันนี้พวกเธอซื้อมาแล้วก็ขอบน้ำใจมากๆขอให้จำเริญจำเริญในหน้าที่การงานนะจ๊ะหลานๆเอ้ยว่าซั่น <laughs> ยายเรายิ้มอยู่ในใจนะจริงๆแล้วก็บ่อยากให้หลานเปลืองดอก มาเยี่ยมครั้งคราใดก็มีต้นไม้มงคลมาฝากมาต้อนเออจนเต็มเบิดเลยหลังเฮือนนะเวลาที่มีลูกๆหลานๆคนอื่นมาแล้วก็แจกนะได้มาก็แจกไปใครอยากได้ก็เอาไปเราบอกอ่า ต้นไม้มงคลที่พวกเธอซื้อมาฝากยายนะอยู่หลังบ้านเต็มไปหมดแต่ยายก็แจกให้คนอื่นเขาอยากได้ บ่เป็นหยังยายแจกเลย ความพอใจของยายอ่าญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าลูกๆหลานๆคนอื่นมาอยากได้ก็แบ่งไปแต่ความพอใจของยายก็แล้วกันมันมาอืมเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ต้นบัวสวรรค์ ดอกบัวสวรรค์หรือดอกกระเจียวใหญ่ ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับสวยงาม ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม